ไปดิลูก อันเท่าไหร่ครับ
100 บาทครับ
100 บาท อันละ100ใช่ไหม มีเงินทอนไหมเนี่ย
อ๋อมีอยู่ครับ
เอาอันหนึ่งครับ เอานี้ก็ได้หนึ่งอัน ขายกับใครเนี่ย
ใช่ครับ
มาขายกับใคร
มาขายกับเพื่อน
กับเพื่อนโอ้โห อยู่ปอไหนแล้ว
ม.2
ม.2
เนี่ยพี่400 บาท
อันนี้พี่ให้นะ อันนี้พี่ให้ พี่ถูกหวย พี่ถูกหวย ครับ รู้จักพี่ไหม รู้จักพี่ไหมบ่ประกล้าศถามยานโมหจัก <laughs> ยานโมหจักเขา
ให้เจ้าลอยอ่องลองเฮียงกันลงส่อง กับเขาอยู่ทางสวรรค์มาวัดถึงเจ้าอย่างผ่านได้เฮาได้ฝัน ก็ดีใจหลาย เพิ่นบ่
ถ่ายตรงนั้นเป็น10 รอบแล้วอ่ะ ถ่ายไป10 รอบแล้ว รอบที่11ถ่ายจน พี่คิว ได้ถ่ายด้วย
เสียงดังมากนะครับเสียงดังมากนะครับเราปิดเสียงไม่ได้เลย นะครับ
ได้ไง ถ่ายแล้ว
หน้าจอครับ อะไรครับอะไรครับมีอะไรจะฟ้องครับ คุณมีอะไรจะฟ้องครับ
คุณไปถ่ายตรงนี้อีกแล้วครับแล้วผมก็บอกว่าผมถ่ายตรง10 รอบแล้ว ถ่ายจนคนอินเดียมาขอให้ผมถ่ายรูปให้
ผมเห็นคุณไปรับจ็อบถ่ายรูปคนอินเดียอยู่
ใช่ครับ
คุณแอบรับจ็อบ
ผมแอบรับจ็อบยังไงเนี่ย เก็บไว้ความลับเดียวถ่ายรูปเดียวยัง ไป นั่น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  อีกแล้ว ไป ถ้าไปไม่ไปงอน งอน ไปไม่ไปเลยไปไม่เดินไปเลย ก็ต้องไปเป็นรอบที่11ในการถ่ายรูปตรงกลางพรีเซนเตอร์ขึ้นไป
มันไม่ก็พี่จะขอถ่ายรูปด้วยไง
ครับ
ไปถ่ายรูปรอบที่18
8แล้วครับ ออกแป๊บเดียวก็จะไปร้านอาหารแล้วครับไปช้อปปิ้งไปทานแล้วครับ